น้องชาย ‘แพทริเซีย’ หล่อ-จมูกโด่งแย่งซีนเจ้าบ่าว ออกเรือนแล้วจ้าสำหรับนางเอกสาวสวย แพทริเซีย กู๊ด หลังหวานใจไฮโซโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน และเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ทั้งคู่ได้เข้าพิธีหมั้นกันแล้ว ท่ามกลางครอบครัวของทั้งสองฝ่ายอยู่พร้อมหน้า มาเป็นสักขีพยานรักของพวกเขา ซึ่งเราจะเห็นว่าพวกเขาทยอยโพสต์ภาพบรรยากาศพิธีหมั้นลงโซเชียล อบอุ่นชื่นมื่นสุดๆ แต่งานนี้หลายคนหลุดโฟกัสที่ภาพรวมครอบครัว มีหนุ่มหล่อหน้าตาดีคนหนึ่ง งานดีเป็นที่สะดุดตามากๆ ซึ่งเขาก็คือน้องชายแท้ๆวัย ยี่สิบ ปี ของสาวแพทริเซียนั่นเอง บอกเลยค่ะว่าฉายแววหล่อพระเอก เดินตามรอยเท้าพี่สาวได้เลย และเราก็ได้นำภาพปัจจุบันของน้องแมทธิวมาให้ชมกันไปชมกันเลยค่ะ และถือเป็นอีกพี่น้องที่สนิทกันมากๆ สำหรับนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดกับน้องชายแมทธิวกู๊ด ซึ่งนอกจากคุณแม่ที่ตัวติดกับแพทริเซียแล้ว ก็เห็นน้องชายของแพทริเซียที่ตัวติดกับพี่สาวตั้งแต่เด็กๆ และตอนนี้น้องแมทธิวก็เริ่มโตเป็นหนุ่มหล่อเต็มตัวแล้ว หลังจากแฟนๆที่เห็นน้องมาตั้งแต่แรกๆ และบอกว่าฉายแววหล่อหน้าตาดีเหมือนพี่สาว จนล่าสุดก็เดินเข้าสู่วงการบันเทิงตามพี่แพทริเซียอย่างเต็มตัวแล้ว